สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวอะไรนะ ม่อนแจ่มม่อนแจ่มนะครับ
ม่อนแจ่ม
ไม่ใครบ้างครับ
ฮะ
แนะนำตัวแนะนำตัวผมทายองครับ
ครับผม
เตยอ้วนครับ
เอ้ยบูม
บักภูมิครับ
เอ๊ะดูบรรยากาศครับ
โอ้สุดโสภา
โอ้ย
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
เอาไฟใส่ไป
นะครับ บรรยากาศรอบ
ไปกันครับ
ๆสูงแท้เนาะ
กินมามึง
<laughs> บรรยากาศรอบๆ อันนี้กี่องศาวะ
บ่หู
เย็ด เย็ดเอ๊ะ
นี่
คืออยู่อั่นฮอกไกโดแท้
โอเคดู โอเคดู
สตรอเบอรี่
ก็ยังไปหยิบเลย
ไปหาข้าวกินครับ ภูมิ มีหยังฝากบอกคนสิมาม่อนแจ่มบ่
โอ้ย
เตรียมรถดีๆเตรียมรถดีๆ
วิวดีครับ <laughs> เตรียมรถ
เซารถมาซะอย่าขี่มอไซค์เถอะ
ผมบอกเลยครับเช่ารถดีกว่าครับ
ถ้าไม่เป็นเกียร์ออโต้ห้ามมานะครับ
มึงต้องไปอยู่ทางไหนมึงต้องไปอยู่ทางไหน
ผมทรมานมากเลยครับ
ไม่เกียร์ออโต้แต่ก็ระวังเบรกขาด ข้างนั้น
<laughs>
หนาวครับหนาว
เบรกขาด เบรก
ร้านอาหาร
เนี่ย พวกรถออโต้อะ
ไปทางนี้ไปเดี๋ยวเข้าไป
เอ๊ะบรรยากาศ
ไม่ใช่ข่าวกูไม่ใช่จะบอกอยู่ข้างนอก
หนึ่งสองผ่าก่อนแจมก่อน
เป็นโทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
รอเขาถ่ายดู
โอ้โหพลาดแล้ว
ไปที่ นี่
ตอนนี้เรากำลังเดินลงเนินนะครับ
เรากำลังเดินลงภู
สวนดอกไม้ครับสวนดอกไม้50
กำลังเดิน
บาท ค่าเข้า50 บาทเด็ก10 บาทนะครับ
แต่ไม่เข้าครับ ไม่มีตังค์สดมีแต่20
เฮียทาง
โอ้ยสแกนได้
สั่นมาก
ไปกันไหนที่หลังไปว่าหลังไปทางหนึ่ง
เออสแกนได้
นายอัน
สแกนได้ แต่ผมกินข้าวครับ
เฮีย
โอ้มาทางนี้เยอะ
อู้เบิ่งวิวมึงนี่วิวมึงนี่ เบิ่ง โอ้คนได้อ่ะ เฮียคน ข้างล่างนี่เป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถข้างล่างกับ ที่ซื้อของฝาก <laughs> ซบเคียง เฮียโคตรสั้นเลย
เอ้ยเล่นนะอย่างนั้นเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
โต๊ะสามโต๊ะ
โอ้
โต๊ะสามโต๊ะ ไอ้เหี้ย
เก็บโทรศัพท์ได้ครับ ดีว่าหันขวดเบียร์ว่าเออขวดอันนี้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างล่าง
ถ้าโทรศัพท์กูตกหัวใจตกตบเลย
ทางเดินนะครับ เดินมาดูของ
โอ้
จะมาอะไร ซื้อของฝากนะครับ
สวัสดีเลย
เดี๋ยวมาดู
ไปดูไปดู
มาดูมาดูมาเบิ่งครับ กูเป็นตากล้องให้กูก่อนเด้อ
อันนี้เราจะพานายอันไปชิม <laughs> บาย
ชิมได้บ่
ได้ได้ได้
ได้ดี
ไกลๆนี่บ่
ได้ นี่ครับผมซื้อแล้วครับวันนี้ครับ
ซิมได้บ่ครับ
นี่ดิ
ดีมันที่มาดู
ไปร้านนู่นดีกว่า
ไหน
ไปร้านข้างล่าง
เตือพาไปที่
ไปข้างล่างไปข้างล่าง
มึงพาไปที่เหรอ
ตามไป
ให้กูถือพะนะ
เออเป็นตากล้องให้ก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อย
ให้กูถือพะนะ นี่เด้
ลงมาอีกน้อยหนึ่งครับ มันจะล้ม
อันนี้เป็นโซนเสือครับ
ยังเบิ่งทางกันได้ดีกว่า ลง
มึงพลาดแล้วให้กู
ลงไปไกลบ่
มึงพลาดแล้วให้กูถือกล่องเนี่ย
ลงไปไกลบ่
พลาดแล้วให้กูถือไม่นี่
นี่ยัง พริกหยวก
เฮ้ย ลืมมุกกูแล้ว
นะครับ โอ้โห วายผลไม้
ชิมได้ไหมครับ ชิมได้
กินได้ เอาไม่เป็น
อ๋อ
อันนี้ของน้อย
อ๋อ วายวาย แต่แซ่บแท้น้อซื้อไปฝากพ่ออยู่บ้านซะบ่
องุ่นกับอันสตรอเบอรี่แซ่บ
คือน้ำผึ้ง
แม่น
อันนี้เป็นเหล้าบ๊วย
ลูกบ๊วย
เราบ๊วย
ได้อยู่
ของเด็ก180 บาท
เราบ๊วย
เสียผ้าหลายแฮง
งามไปไหน
พอสิฮอดร้านข้าวง่ายบ่นี่
ฮอด
ไปๆกินข้าว
ต้องย่างไปเรื่อยๆแล้วมันสุดทาง
มาให้มึงบอกเลย
บ่เว้าแล้ว
เดี๋ยว
ก็บ่อยากเว้า
เอา
ไปครับไปกินข้าวครับ
ไป แอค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 เทนอบอกดิ
อย่าง
เอ็กอีหยัง
ไป
กูยืน
เขารอมึงอ่ะ
เออ นี่คือว่าตัวกูเอ็กเนี่ย
กูเฟียวอ่ะ
กินข้าว
โอ้ของกินหลาย เออหนีบ่ผมกะเพราดอก เอาเสียงคือกระป๋อมเลยวะ
ตามมาครับถึงร้านอาหารตามสั่ง
ร้านอาหารตามสั่ง มาไกลแค่ไหนก็หนีไม่พ้นกะเพราหมูสับครับ เฮ้ยนั่งหอยค้า ไปพูดแหละ บรรยากาศใน
นี่
เอา
เอ้ยอย่าไปนั่งน้ำนาที
เอา ผัดหมู ข้าวผัดกุ้งครับ
ข้าวผัดหมู ธรรมดาเด็ด ผัดหมูหนึ่ง นี่ผัดกุ้ง
กุ้ง คือตาผัดดีกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ผัดกุ้งหนึ่ง
แล้วก็เกลือเอาไว้ครับ
ร้อนน้อยอย่าง ร้องแบ่งหลังท้ายเนี่ย
แล้วเมนูก็ดูกุ้งยำอีกนั่งน้ำเนี่ย
มันกินสิบ่เบียดกันดิ
อยู่ที่แล้ว
ทั้งสี่ดิ
เอาหมูสับ
กะเพราหมูสับเหมือนเดิม เอาอย่างสู้ตังหรอวะ
เย็นกันมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเลือกก่อน
ลงสิ เวลาเขากลับมาตรงลงทางนี้ กลับทางเก่าก็ได้ว่า
หือ ของเขาเขาต้องอย่างมอไซค์อีกนะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ยขี้ขึ้นนะ
ผัดเอาผัดซีอิ๊วหมู
ซีอิ๊ว
จะดูบรรยากาศตรงนู้นนะครับ
ซีอิ๊ว
โคตรดีเลย
ผัดซีอิ๊วเอาผัดซีอิ๊วเอา
ธรรมดา โอ้โห
ซีอิ๊วเอา
ทีนี้มันมีแผนที่อยู่
เออขอนแก่น
เห็นรถเลย
มาขอนแก่น
ยิ้มมาเลย
มึงเรียกหาห้องน้ำเหรอเนี่ย
ถ้ากินโกโก้มาเลยวันนี้
ไม่บอกถึงมัน กินท่านกินเราอ่ะ
กินอิ่มแล้วครับเดี๋ยว
ผมเปล
พาไปดู อะไรต่อไม่รู้ยังไม่จะไปไหนต่อ พูดไปไหนต่อ
ทั้งหนาครับ
ไปเขาดูคุณปะ ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวนี้มันมีทางเลยเหรอ
อันนั้น
ไปวะ
ทางขึ้นม่อนแจ่ม ซื้อน้ำกินกันดีกว่า โอ้ เมื่อยแล้วย่างขึ้น
มันจะกิ้งขึ้นมาล่ะ
เดินขึ้นบันไดยังว่าแล้ว ลองวะ ลองวะ
ไปเบิ่งรถอะไรน่ะ
ผมว่าเขาแค่เดียวนี่มันจะพาเขาขึ้นไปสุดคนนั้น
โอ้ ก็เลี้ยวซ้ายเลยนางทางอยู่ ตะวันลองวะลองวะวัน
ฮะ
ลองวะ
มีบริการซิมว่ะ ซิม
ถ้า5%มีองุ่นสตอลิ้นจี่มัลเบอรี่บลูเบอรี่ข้าวเหนียวดำแคนตาลูปนะคะ
เอาเลยดิ
ตัวนี้ 10%
นี่ดอก
วางเลยครับ
นี่ครับ ตากล้องกูมันสุดยอด ตายมึงบอกอย่างในกล้องดิ เมื่อย
ชิมได้นะคะ มีให้ลองชิมนะคะ
หันทำไม
พี่ป่ะครับ
หันเลย หันตะวันทำไม
ไอ้รถอันนี้ ขาวขาวมาก
เออ น้ำมันนะ
<laughs>
<laughs>
สต็อปกล้องหลัง
ฮะ
กดหยุดแล้วก็กล้องหลังนี่
เนี่ย
เออ
ไม่นั่นขับเองจะตบเอง
ไปเวลาชี้อันนี้เดี๋ยวว่าเขา
กูว่ากล้าขี่ว่ะกูอย่ามาเลี้ยงว่ะ
เฮ้ยดูรถไอ้นี่เขาเรียกรถเอียงไง เย็ด
นี่เดี๋ยวมันลงทางนี้มันบางยามมันลง
แมม
ไปวะ
เขาเอิ้นรถเอียงวะ ฟอร์มูล่าฟอร์มูล่า ฟอร์มูล่ามง เอาเขาลากกันไปยังสีเลยบ่
แต่เขาลาก
เดียว50
รอเบิ่งตอนเขาลากอยู่เดี๋ยวนี้ เขาเห็นเป็นล้อยางอะเด้ แต่กี้เป็นล้อไม้เขาเอายางหุ้ม
อย่างว่าผมมัน
โคตรดี เดี๋ยวเราไปดูข้างบนสุดกัน
รถไปก็ขึ้นเลยบ่ นี่กินกาแฟอีกที
รถ อืม บ่รู้อะ ทางตลาด อ่ะ
ผมขอนั่งพักก่อนเนี่ย
กู เอากูขวดหนึ่งพอดี
M150มีนะจ๊ะ15 บาท
เอา เหมือนกัน
มึงจ่ายให้กูพร้อม ฮะ มึงจ่ายให้กูพร้อม
โอ้เบิ่งจับเบิ่ง บ่เย็นเด้นี่น้ำบ่เย็นยังเย็นอ่ะ
อันนี้20อันนั้น10 บาท
ไทยจ่ายกูนะตอนนี้
อันนี้30 บาท
ของกู20อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้น20จ้ะ
รวมกันแล้วครับซื้อว่าเดี๋ยว
น้ำเปล่าจริง
50
โอเคขอนั่งพักก่อนได้ปะ
เอาได้นั่นไปนั่งบน
เออ เออ
ข้างล่าง โอ้นี่ไปอีกหน่อยเดียวหรอวะ
มีถุงไหม ขอถุงได้ไหมครับอ๋อไม่เป็นไรครับใส่ถุงนี้ ไม่
อันนั้นใส่ได้เหรอ
ได้ครับ
เฮ็ดคือคนเมื่อยแท้น้ออ้าย
กินข้าวบ่พากินน้ำเนาะเงินหลายว่ะ
เออ ครับไปแล้วโฟร์ล่าวันแต่ว่านักแข่งอยู่เทิงรถเบิด
ไป
อ้าตาย มา อยากกินน้ำครับ
มันจะเป็นขึ้นหนาวเหรอ
ขนาดน้ำบ่ได้แช่เนาะ
เออน้ำบ่ได้
มามา
<laughs> เอ้ย
น้ำไม่เย็นยังเย็นครับเหมือนออกจากตู้เย็นใหม่ๆเลย แซ่เด้
200 นะ
แซ่ขนาดบ่ได้แซ่มันเย็นโคตรเย็น
กูให้ กูให้50 บาทอะ
โอเค
อยู่ไสวะ
มื้อนี้ก็เมื่อย เฮ็ดงานก็เมื่อยมาเที่ยวก็เมื่อยครับ <laughs>
ครับ
เท่าไหร่นะ
140บอกวัน 120
ประมาณ 50นาทีอะคลิปลงคลิปอะ
ผม
โอนให้วันน้ำมันเนี่ย
แนะนำว่าให้เช่ารถเอาเด้อครับ คันรถมาเองนี่
ขี่มาเองอะต้องรถแห้งๆอีหลีอะออโต้มาเลยอะ
หนาว
โอนมาแล้วเด้อ
แต่ต้องคันออโต้นี่ต้องเช็กพวกเบรกว่ะ
เดี๋ยวของวัน
เนาะเตอตอนนั้นเบรกไหม้ไง
นะ เออเบป่าเพิ่นเบรกใหม่เด้อเว้ยฮะเป็นรถเทศเลย
เวสป้า
คันรถแห้งก็ขึ้นขี่เป็นตาขี่มาแต่คันรถบ่แห้งบ่เป็นตาขี่มาเนี่ย
ตัวฮาร์เลย์เป็นตาขึ้นดีสุดเลย
นี่ครั้งแรกผม
ฟอร์มูล่าวันบ่ได้สิมาวะ
ครั้งแรกผมเลยครับ
โอ้ยยังไม่ได้ไปหอด
นั่งดูโฟลรอดูฟอร์มูล่ามงมานะ
โอ้
ฟูวะ
พอ
มันเขียนฟอหรือฟู
ฟู
โอ
บ่แม่นฟูออ
้
ฟอ
โต้ติ
ฟอร์มูล่าวันโอ้ย
ผมว่า
ฟอร์มู
ฟอร์มูล่า
ไหน
เลอร์
มง
ผมมาเลิก มันเบรกยังไงวะ
มาแล้วครับปูมนาวัน ของเขามีคนขับให้บ่
อืม อ๋อ
มาอีกคันแล้ว
ต้องเลี้ยวให้ตามมา
บ่มีเบรกไปอยู่
มาแล้ว
ใส่มือ
ตั้งวันแต่ว่า
เออ
แต่มันต้องระวังนะ
น่าเล่นมากครับแต่ไม่มีเวลามีไม่เยอะครับ เขาเอาตีนเหลียวบ่
โอ้โห แม่ขอตีนเดียว
แล้วก็หลบวิ่งครับ
นี่
มาขอ
โอ้ยอย่าตีนเลย
นะ ไปเราหาที่ดูต่อไปครับ บ้าน อย่างวัฒนธรรมม้งโบราณ โอ้เขาเอาไม้ไผ่เสาบ่ โอ้โห การที่เรา
คือรู้ตามขีดได้ไหมครับ
เฮ้ย สวยจริง
บรรยากาศโคตรได้อะ
ใครอะ
ไอมีบอ
เฮ้ยมึงใครวะ
แต่วันมึงยืนนี่กัน ถ่ายรูปแล้วมึงยืนอยู่หมู่บ้านนี่ถ่ายมา ปุ๊บ
มึงใครวะไอ้นั่น
ถ่ายมาถ่ายไป
กูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์
ยืนตั้งกล้องพอดี
โอ้ดูบรรยากาศ
ยืนตั้งกล้องพอดี
ลบๆฮะ โซวิว โซปีโบ สวยมากครับ ไม่รู้นะครับว่าตรงนั้นเป็น ประเทศพม่าหรือที่อะไรหรือประเทศไทย วิวสวยมากครับ เราถ่ายรูปเจ ถ่ายรูปรวมก่อนครับ
เงี้ย
ที่ไหนยังอยู่
วันหนึ่งหักลง
เดี๋ยวถ่ายปิดคลิปมาแล้วอ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีแค่นี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป